สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ คุณครูยุพินบุญสนิทค่ะ หรือว่าครูต่ายนั่นเองนะคะ เจอกันในคลิปที่สองนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนเหมือนเดิมค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งพัน เรื่องการบอกค่าประจำหลักค่ะ เป็นไงคะ ในคลิปที่หนึ่งเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจกันนะคะลูก เรามาต่อนะคะ ในคลิปที่สองกันนะคะลูก ในก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เราต้องมาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะเรียนรู้ได้อะไรกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลักได้ ข้อที่สองค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถบอกค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลักได้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย ก่อนที่เราจะเรียนกันนั้นนะคะ เรามาทบทวนตารางหน่วยที่เราเรียนกันไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะคะ ตารางหน่วยก็คือการบอกจำนวนนับหรือแสดงจำนวนนับนั่นเองนะคะจำได้ไหมคะ นี่คืออะไร อ่า มาแล้วค่ะ เอ๊ะ มันคืออะไรคะลูก แล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตารางหน่วยค่ะ ตารางหน่วยนี้นะคะ มีหนึ่งหน่วย เห็นไหมคะ เราจะนับได้ หนึ่งหน่วยค่ะ นะคะอ่ะมาดูต่อไปนะคะจำได้ไหมเอ่ย อันนี้เราเรียกว่าแท่งตารางหน่วยนะคะ ในแท่งตารางหน่วยนี้จะมีทั้งหมดสิบหน่วยด้วยกัน ลองนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ เรานับได้สิบหน่วยด้วยกัน ไหมคะลูกนะคะ ต่อไปค่ะที่เรียนกันไปแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าแผงตารางหน่วยค่ะ ในหนึ่งแผงตารางหน่วยนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ หน่วยเล็กๆนะคะ เอามาเรียงร้อยกัน จะได้ทั้งหมดนับได้หนึ่งร้อยหน่วย นะคะจำได้ไหมเอ่ยเด็กๆนะคะ นี่คือตารางหน่วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ มาฝึกอ่านนะคะ การนับนะคะ หรือการแสดงจำนวนนับนั่นเอง ลูกลองมาดูกันค่ะ อันนี้ จำได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้มีกี่หน่วย เรานับแล้วเมื่อกี้นี้เราเรียกหนึ่งแผงนี้ว่าหนึ่งร้อยหน่วยค่ะ นะคะหนึ่งร้อยหน่วยนะคะ อันนี้หนึ่งแท่งเราเรียกว่า เรื่องมีเท่าไหร่คะ เราเรียกว่าแท่งหน่วยนะคะ แท่งหน่วยนี้จะมีทั้งหมดสิบหน่วยด้วยกัน นะคะ อันนี้ มีกี่หน่วยคะ หนึ่งหน่วยด้วยกันนะคะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะ การแสดงจำนวนนับค่ะ อ่านะคะลูกศรเล็กๆมาเพราะว่าอะไรคะหนึ่งแผงนี้ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยใช่ไหมคะลูกนะคะ เอ๊ะและอันนี้ล่ะคะหนึ่งแท่งนี่ล่ะเท่าไหร่ สิบหน่วยด้วยกัน มากค่ะ อันนี้ล่ะลูกนับได้เท่าไหร่คะหนึ่งหน่วยด้วยกันนะคะเรานำจำนวนทั้งหมดนะคะมาบวกกันนะคะหรือเรียกว่ารวมกันนั่นเองนะคะเอาหนึ่งร้อยนะคะรวมกับสิบนะคะรวมกับหนึ่งหน่วยนะคะจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองเห็นไหมคะลูกหนึ่งตัวแรกมาจากไหนคะหนึ่งตัวแรกมาจากจำนวนหนึ่งร้อยนี่ค่ะ หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งตัวที่สองมาจากไหนคะลูกมาจากหนึ่งสิบตรงนี้ค่ะ แล้วหนึ่งตัวสุดท้ายคะลูกมาจากหนึ่งหน่วยนั่นเอง ไม่ต้องงงค่ะไม่ต้องงงเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันต่อไปนะคะลูก อ่านะคะอ้าวเราลองมาดูการอ่านเลขโดด นะคะจากตารางหน่วยนะคะเราลองมาดูกันนะคะ ไม่ยากค่ะลูกอย่าตกใจ นะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะหนึ่งแผงหนึ่งแผงมีกี่หน่วยคะลูก มีกี่หน่วยคะหนึ่งร้อยใช่ไหมคะลูกอันนี้หนึ่งแท่งมีเท่าไหร่คะสิบหน่วยด้วยกันขึ้นมาสองแท่งสามแท่ง นะคะมีสามแท่งนะคะหนึ่งร้อยกับสามสามสิบใช่ไหมคะกับอีกหนึ่งหน่วยเอ๊ะมีกี่หน่วยมาช่วยกันนับด้วยลูก สองหน่วยสามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วยมีทั้งหมดหกหน่วยด้วย นะคะเรามาดูนะคะมีวิธีการอ่านค่ะลูกนะคะ จากภาพที่เราเห็นมาแล้วที่ครูต่ายให้มานะคะจะเขียนเป็นการแสดงจำนวนได้อย่างไร เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจากภาพเขียนเป็นข้อความและแสดงจำนวนนับได้อย่างไร อ่านะคะได้อย่างไรคะหนึ่งร้อยกับสามสิบ กับหกหน่วยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ อ่ะเรามาดูเขียนแสดงจำนวนได้อย่างไรเอ๊ะเราจะเอาหนึ่งร้อยกับสามสิบกับหกหน่วยมาเขียนเป็นจำนวนได้อย่างไรคะ ได้หนึ่งร้อยสามสิบหกเห็นไหมคะลูกนะคะไม่ยากใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูหนึ่งร้อยสามสิบหกจะเป็นจำนวนทั้งหมดกี่หลักคะลูก กี่หลักคะ สามหลักด้วยกันนะคะสามหลักด้วยกันนะคะ คือหลักอะไรบ้างมาดูซิมีหลักอะไรบ้างนะคะมีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนั่นเองนะคะมาดูทีละหลักกันค่ะเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อย อะไรคะเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยคือเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งนั่นเองนะคะหนึ่งก็มาจากหนึ่งร้อยนะคะเลขหนึ่งก็มาจากหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะอ่ะมาดูต่อไปค่ะเลขโดดในหลักสิบ คือเลขอะไรคะใครเดาได้บ้าง เลขสามค่ะเก่งมากนะคะเลขสามนะคะลูกนะคะเลขสามนะคะอยู่ในหลักสิบนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูอีก เลขใดที่อยู่ในหลักหน่วยคะลูกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเลขหกนั่นเองค่ะเห็นไหมคะลูกนะคะเลขประจำหลักเลขโดดนั้นนะคะหลักร้อยนะคะก็คือเลขหนึ่งหลักสิบก็คือเลขสามส่วนหลักหน่วยคือเลขหกนั่นเองนะคะเรามาดูค่ะมาดูตารางการแสดงเลขจำนวนนะคะหรือการแสดงหลักเลขนั่นเองนะคะเรามาดูค่ะ ถ้าเราใช้ตารางจะดูง่ายมากขึ้นค่ะลูกนะคะมันจะมีทั้งหมดสามนะคะสามหลักด้วยกันก็คือหลักร้อยเห็นไหมคะหลักร้อยหลักสิบก็หลักหน่วยนะคะหลักร้อยเลขโดดของเขาก็คือเลขหนึ่ง หลักสิบเลขโดดของเขาก็คือเลข สาม นะคะส่วนหลักหน่วยเลขโดดของเขาคือเลขหกนั่นเองเราจึงอ่านจำนวนนี้ว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเราดูต่อไปค่ะ หกร้อยสี่ หกศูนย์สี่นะคะเรามาอ่านดูค่ะว่าเราจะอ่านได้อะไรนะคะ สามหลักค่ะจากตารางนะคะจากแสดงเลขหลักนะคะก็คือมาดูหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะเลขหกอยู่หลักอะไรคะลูก หลักร้อยหลักสิบล่ะหลักสิบคือเลขศูนย์นะคะเลขสี่คือหลักหน่วยนั่นเองเราจะอ่านจำนวนนี้ว่าหกร้อยสี่ เก่งมาก มาดูตัวอย่างหนึ่งนะคะลูกอันนี้สามเก้าศูนย์ เรามาดูสิคะอ่านว่าอะไรนะคะลูกอ่ะมาดูตารางค่ะ ตารางมีสามหลักเช่นเดิมค่ะคือหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย เลขสามอยู่ในหลักอะไรลูกหลักร้อยเลขเก้าอยู่ในหลัก สิบส่วนหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ ศูนย์นะคะเราจะอ่านจำนวนนี้ว่าสามร้อยเก้าสิบ นะคะตัวอย่างหนึ่งนะคะลูก สี่เจ็ด ห้า มาดูค่ะจากใส่ไปตารางตาราง นะคะตารางหลักเลขเอ๊มาแล้วค่ะ หลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะเรามาดูค่ะครูแต่ย้อนหลังนะคะเอาหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยคือเลขอะไรคะลูก เลขห้าค่ะ หลักสิบแล้วลูกเลขเจ็ดค่ะ หลักร้อยเลขสี่ค่ะเราจะอ่านจำนวนนี้ว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะมาดูต่อไปนะคะลูก การอ่านตัวเลขโดดค่ะสองร้อยสิบเจ็ด สองอยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะใช่ค่ะสองอยู่ในหลักร้อยนะคะ หนึ่งอยู่หลักอะไรคะลูก หนึ่งอยู่ในหลักสิบค่ะส่วนเจ็ดจะอยู่ในหลักหน่วย นะคะเรามาดูค่าของประจำหลักของตัวเลขนะคะ อ่ามาดูถ้าเราดูจากแผงนะคะจะมีทั้งหมดสองแผงด้วยกันก็คือสองร้อย หนึ่งแท่งก็คือหนึ่งสิบนะคะทั้งหมดกี่หน่วยคะเจ็ดหน่วยด้วยกันนะคะเราจะอ่านจำนวนนี้ว่าสองร้อยสิบเจ็ด นะคะเรามาดูค่าก่อนค่ะนะคะมีหนึ่ง สองร้อยกับหนึ่งสิบแล้วก็เจ็ดหน่วย เราจะเขียนแสดงตัวเลขนี้ว่าสองร้อยสิบเจ็ด นะคะมาดู นะคะในสองอยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่าไหร่ ติ๊กตักติ๊กตักเท่าไหร่คะลูก สองร้อยค่ะนะคะสองอยู่ในหลักร้อยมีค่าสองร้อยค่ะ หนึ่งมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งสิบนั่นเองนะคะเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ เจ็ดค่ะนะคะหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับตัวของเขาเองนะคะเจ็ดจะมีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะยากไหมคะลูกไม่ยากเลยนะคะขออีกตัวอย่างนึงนะคะลูก มาดูพิจารณาโจทย์นะคะตัวเลขนะคะ ตามค่าประจำหลัก นะคะตัวอย่างแรกนะคะสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบมาดูศูนย์อยู่ในเป็นเลขโดดนะคะอยู่ในหลักอะไรคะศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะลูกอยู่หลังสุดเลยนะคะก็คือหลักหน่วยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง นะคะมาดูเลขโดดตัวต่อไปค่ะเลขโดดเลขห้าค่ะเลขห้าเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบค่ะมันจะมีค่าเท่ากับห้าสิบนั่นเอง นะคะมาดูเลขโดดตัวต่อไปค่ะเลขสี่ เลขสี่เลขโดดตัวนี้จะอยู่ในหลักร้อยนะคะมันจึงมีค่าเท่ากับสี่ร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะลูก ห้าร้อยสิบหกค่ะมาดูเลขโดดค่ะเลขโดดตัวแรกเลขหกค่ะเลขหกตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยค่ะจะมีค่าเท่ากับ หกค่ะนะคะเขาจะมีค่าเท่ากับตัวของเขาเองนะคะถ้าอยู่หลักหน่วยมาดูเลขโดดตัวต่อไปค่ะเลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบ นะคะค่าของเขาก็คือหนึ่งสิบนั่นเอง นะคะต่อไปค่ะเลขห้าเลขห้าอยู่ในหลักอะไรคะลูก หลักร้อยค่ะค่าของเขาก็คือห้าร้อยนั่นเอง ยากไหมคะลูกนะคะถ้ายากย้อนกลับไปดูอีกทีนึงนะคะดูสองรอบถ้าไม่เข้าใจสองรอบดูสามรอบสี่รอบดูได้ทั้งวันเลยค่ะลูกจนเข้าใจนะคะแต่ถ้าไม่เข้าใจไลน์มาหาครูยุพินหรือครูต่ายได้เลยนะคะลูกตลอดเวลาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูต่อไปนะคะลูกนะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะส่งใบงานให้หนูนะคะ ที่ไปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่สองให้เรียนฝึกทำนะคะใส่ตัวเลขโดดลงไปด้วยนะคะ โดยนะคะ เรามาดูกันตัวอย่างของใบงานที่ให้ไปนะคะเจ็ดร้อย ห้าสิบเก้านักเรียนเห็นเส้นใต้ไหมคะเส้นใต้ครูต่ายต้องการรู้แค่ตัวเดียวค่ะ คือรู้แค่ตัวเลขห้าตัวเดียวนะคะ อยากรู้จังเลยว่าเลขห้าตัวนี้ เป็นเลขโดดนะคะ เลขโดดอยู่หลักอะไรคะ เลขโดดเลขห้าตัวนี้หลักอะไรคะ หลักอะไรเอ่ย ห้าตัวนี้นะคะ ต้องการห้าตัวเดียวเห็นไหมคะ อยู่ในหลักอะไรคะลูก อยู่ในหลักสิบค่ะ เมื่ออยู่ในหลักสิบแล้วค่าของเขาเท่ากับอะไรคะ ห้าสิบนั่นเอง นะคะ ไม่ยากเลยนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะลูกห้าร้อยห้าสิบสามค่ะ เลขโดดตัวนี้เขาต้องการรู้เลขอะไรคะ เลขสามนะคะนักเรียนลองมาดูเลขสามอยู่ในหลักอะไรคะลูก เลขสามอยู่ในหลักอะไรคะ ในหลักหน่วยค่ะ มีค่าเท่าไหร่ลูก มีค่าเท่ากับ สามนั่นเอง นะคะเก่งมากค่ะลูกนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะลูกนะเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาอยากรู้ตัวอะไรคะ เขาอยากรู้เลขเก้า เอ๊ะอยู่หลักอะไรคะลูก อยู่หลักอะไรคะ เขาอยู่หลักร้อยค่ะ มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ เก้าร้อยนั่นเอง เก่งมากค่ะ สักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะสามร้อยแปดสิบค่ะ เอ๊ะเขาต้องการรู้ตัวไหนคะลูก ทายซิทายซิ เลขอะไรคะ เลขแปดนั่นเองนะคะ ดูที่เราขีดเส้นใต้เห็นไหมลูกเฉพาะตัวที่ขีดเส้นใต้เท่านั้นนะคะ อยู่ในหลักอะไรคะลูก หลักสิบค่ะ เก่งมากนะคะ เมื่ออยู่ในหลักสิบแล้วเขาก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบนั่นเอง เอ๊ะสงสัยไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ยถ้าไม่เข้าใจเปิดย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะหนึ่งรอบสองรอบสามรอบจนกว่าจะเข้าใจนะคะ โอเค แล้วครูต่ายส่งใบงานให้ไป เปิดใบงานดูนะคะ ลองลองลองทำดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะและแล้วนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ และเราก็จะเจอกันอีกที่นะคะ เปิดเทอมในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ เจอกันนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะลูก